สบายดีพี่น้อง โอ้ย
คนไหน
ป้าโถตีนรถได้สิบ่สิหามขึ้นได้บ่
หามคือได้บ่วะ แม่ก็ได้บ่วี
เฮ็ดได้สิเบิดรถอันนี้
เอาขึ้นข้าง
เรียกกระพู
เอามายังดี นี่กับบ่ได้บ่ เอา
มันได้กินไปนี่แหละ
ช่วยบ่ได้ อันแม่สิปาดข้อน้องหนูเอาคืนได้น่ะ
ไปไปหาม
อยู่ในห้องไว้เว้ย
อืม เฮาบ่เอาอันเครื่องกลางไปนำบ่ได้บ่
บ่ได้เลย
แล้วไปดูดูไม่จับ
เอาขึ้นได้ได้บัดนี้ บ่ได้เอิ้นหาผู้มาซอยบ่
เราจะใส่เขา
ป้าป้าเพิ่นสิไปเฮ็ดนี่ก็อยากเพ่นผู้ใดเขาว่า
คิดไหม เอาทั้งเมืองก้อนเอาไปที่เป็นก็ เอามือที่เขาไปได้นี่เนาะก็มือ ในการงัดไว้เลย
เอาเบื้องคอแล้วเอาขางแรกขึ้นที่มันดูโดด
ใช่
ทางนี้แรกขึ้น
นี้ เพราะว่าไตขึ้นเป็นสีอะไรขึ้นก้อน
ว้าย มันบ่ใจบ่ได้แล้วมันจะขึ้นยากกว่านั่นนี่
แต่ม้วนขนาด
ทางนี่ขึ้น รับพริกโดดแล้ว รู้ไหม แตกจะบ่
อิหยังเดี๋ยวนี้
ไป ไหลไหลไหล มันกระจองครับแม่เวีย
กระดอกหอยจอง
ก็จองนี่ขึ้นเป็นอีกนะ
เอาไว้พูดไหม เครียดเขาไหม
อย่าไม่นั่งอะแล้วมันเห็นกะค่ำอยู่นะ
อ้ายาโอเค
ทำไมนะครับ เอาขึ้นคุณนะเอาขึ้นมาได้
ไปกา
เอาขึ้นญี่ปุ่นสิเฮ็ดได้ได้ฉบับนี้
ว่า
เขาก็เอาขึ้นซอยหั่นแหละ
นี่
ครับนี่
ถ้าเขาบ่ซอยได้สนะ โธ่
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา
เผื่อมึงสิไปเหาะแหละเอ้ย
ไปทำกันอะไรนั่นแหละ
เอาดึงไว้ดึงไว้
มันคือไหลกันนี่
สู้สู้เอาขึ้น เออเออ เอ้า
ตั้งเลยตั้งเลย
บักหลากูก็ได้จับน้ำบานน้ำเมืองเขาน้อยๆหนึ่งก็ยังพอมีแห้ง
เอ้ยวัน
วิทย์บ่จักใส่ทางน่ะ
เพราะมันสิทับมันสิขึ้นขึ้นตี้มันสิทับ
จับใหญ่
ไปแม่มันสิไปทางบักเวียน่ะ
ป้าป้าอย่าป้ามึงหันป้าก่อน
วิทย์บ่จักบ่แหละ
ฮะ
ไอ้ทางวิทย์บ่จัก
เอานอนไปจะวิทย์บ่จักเลยเฮาก็บ่ต้องเอา
ก็นอนไปนี่แหละ
บ่ต้องเอาผ้าถ่ายขึ้น คันตั้งบ่ได้เด้อเฮ้ยมันสิไหลลงมาทับกันตายเลย
เอาไม่เอา
ป้าโถจักกิโลเด้เนาะ
โดน
โอ้ยคันบ่เอาน่ะมันออกให้เด็ก
มาซิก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 ไป
บ่เวบ่เอาบ่ถ่วงมันออกเนาะ
เออ ซิกซิกไป ซิกไป ไอ้บ่เออ
อ่ะดึงอีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งชีวิตอยู่ฉีกอีกหน่อยหนึ่ง
ไปก่อนไปก่อน
พิษป่ะ
เออได้แล้ว เออนี่สิแหละ
ถ้าถ่ายพิษบ่ได้ บ่ได้ค่ะถ่าย
เชียนอีกแน่เชียนไม่แน่
ก็ได้ตุ้นขึ้นมาอีกก็ได้
ตูดอีกแน่สิแหละ
ตัวดูเบรกยังไงกัน
มันสิค้ำพาพาน่ะแห้งหลายโพด
โอ้จักมันเอามาอย่างเดียวบ่กินเอา
เออได้
โย่
ปิดอยู่
อัดอัดมึงดูอัดมึงดูบัดนี้
เอาเอาไว้อีก
ยังบ่ได้ยังบ่ได้
มันบ่เข้า
เอา
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ไป
พอแพรบปั๊บปั๊บอยู่ได้นี่ บัดมานี่มันสิตึงจักหน่อยบัดมานี่มาตึง
บ่พอดีแล้วบัด
มามานี่บ่พอดีบัดมาสิได้ไกลจังซี่มา แล้วก็เอาเชือกเอาเชือกมัดไว้จักหน่อยก็ได้
กู้เนาะ มันไม่ง่ายอย่างที่คิด อย่าหาเห็ดเด้อบัดนี้อย่าหาเห็ดให้มันหัวเด้อ
เชือกกู
มาฮอดบอนจอดแล้วพี่น้องเย้ มีแนวจอดหัววานเย่เย่เย่บ่ได้ซื้อใส่ใหม่เย่เฮาบ่ได้ซื้อใส่ใหม่แล้วเฮาก็บ่ได้เสียเงินหลายโอ้โห อ้าว เย่
เย้
เย่
เย้
เย่เย่เย่
เย้
ป้าป้าป้า
ป๊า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 
ป้าป้าป้า ออกป้าหมดแล้วมันป้าแล้ว เอาลงเลยพี่น้องเย่ครับบริเสียเงินหลายเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> บริเสียเงินหลายค่ะ ประมาณสี่ห้าร้อยบาท ท่านชื่อสายไหมมันปัดแพงเนาะ อันนี้อยู่ประมาณสี่ห้าร้อยค่ะเนี่ยโอ้เขาจะเอามายอซอย สี่ห้าร้อยบาทพี่น้อง แต่ก็ถือว่าแพงเต๋อพี่น้องพี่น้องแพงอยู่ได้แต่ก็ใครกูซื้อสายใหม่ พอใส่มันยังดีมันรุดแต่ว่าบ้านมันซื่อๆก็จะจอดให้ ป้าขับรถจนคุยดังๆดังๆ
เออ
ตึ้ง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 
ว้าว
ย่านบาปไม่ยังอะนะเพราะว่าไปขูดอะนะขูดทางรถขน่อยไปนะว่าเธอใหญ่แห้งตีรถไปกันเลย
ขับรถเด่นที่ได้ใช่ไหม
หิวข้าวเด้ข้าวเช้ายังบ่ทันได้กินพี่น้องเอ้ย บัวลีได้พี่น้อง หิวจนเจ็บใสเลยสิสิบโมงสิบโมงสามสิบเก้าแล้วข้าวเช้ายังบ่ทันได้กิน
อ่า
ไปกินก๋วยเตี๋ยวป่ะ
เออไปซื้อยังก่อนบ่
ไปซื้อหยัง
มายังมาแวะเอาบ่
เออป่ะบอกว่ามาจังหน่อยจะสิมาเผาเอา
สบายใจแล้วมีหมูกรอบ
เออเนาะพอเจ็บท้องเนี่ยก็หิวข้าวแห้งนะจะที่ใส่จะขาดเลย
บ่ได้บ่ได้นั่น
บ่เฮิงติเขาเจ้าเห็นหายบ่เฮิงติ
เนาะที่นั่นก็จอเฮ็ดแล้ว จอดแล้วก็แล้ว งัดเข้ามันยาก งัดที่นี่เนี่ยมันบ่ได้ยาก
หาเบิ่งเด้อพี่น้องสิเสียจักร้อยเขาเอามันประมาณสี่ห้าร้อย
ประมาณนี้
มันก็ไปจริงเลยสิเบิดจักร้อย
แต่ถ้าไปซื้อใหม่นะ ตกอยู่ประมาณเซนหนึ่งห้าพัน
ห้าพันบาท
ซื้อใหม่ แต่ตีนหน่อยยังเบิดสองพันล่ะคิดว่าหรือเบิ่งเอาใส่หนึ่งใส่หน่อยเบิดสองพัน
ต้องหาอีหยังไปห่อว่านมันเด้อก็เป็นอันเดิม เสี่ยงเนาะพี่น้อง อุ้ย แป้งๆจ้ะ
แล้วเขาต้องมีอันเขามีอัดใส่ไว้อันนั้นตั้งว่านเฮ็ดว่านใหม่
เห็นบอกเขาจอดอ้อมว่านไว้นะ
อ่า
เขาคือบอกเขาจอดไว้ให้ชนะ
ก็อันนี้ โอ้มันยังอันนั้นบ่ได้
รถเข้ามาขนาดนั้นเนาะ ยังเหยียดบ่ได้แม่นบ่
มันสิเฮ็ดอยู่มันเฮ็ด
เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ด้วยลูก
เงินไม่ของ ไม่ได้กินชามะนาวตะโดนแน่
ตากับ เย่พี่น้องได้แล้วโอ้ย
รีโมทแค่คนใหญ่
ว่าแต่มึงเช่าขึ้นรถส่งเลยวะ ห้อยจอดกระซองบ่อน ใส่ละหาพันว่าเป็นตาย่านแท้เนาะพี่น้อง
ดู กิน ไป ไม่
มันเป็นอะไรติ่มซำนั่น เออ แม่นหยังว่าติ่มซำ เนี่ย
เอล
เรียกว่างานโทรมาถามมึงสิกินบ่ติ่มซำไม่หยังคือติ่มซำ แม่อาเต้พี่น้อง สิกินติ่มซำบ่อีแม่นหยังมันเป็นติ่มซำ เกิดมาเป็นคนเคยฉันก็เคยได้ยินติ่มซำแม่นหยังวะ คืออีหยังวะ
เรา บุเรือเราบุ
อืมเรือนอาบุ๋มหมดแล้วอาบุ๋มถามว่าสิกินบ่ติ่มซำ อีบ้านนอกว่าซั่น <laughs> จังบ่จักติ่มซำ เฮ็ดแนวใดล่ะบัดนี้คือพากันยืนเสลอสะเหล อือ
เบิ้งเต่าลมน่ะปักใหญ่มาซื้อ
เขาจะตะล่มมาสู่บ่หรือจั่งใดหรือเขาสิเฮ็ดหยังอันนี้
เต่าลมปักใหญ่ เขาเป่งลมหมอกันที่เขาเสียวออก แล้วเขาจะเป็นลมออกแล้วเขา
เป็นจังได
อ่ะ ได้แล้วจะเป็นยังไง
ได้เลยแล้วก็จะคือเป็นเอาขึ้นรถขึ้นล่างเลย
เอาก็ยังเป็นร่มเจ้าเขาเนาะ
อันนั้นไหน บอกเฉพาะจากทำทรงหนังอยู่พอกันเลยว่ามันบ่ได้ซะดอก
เป็นร่มเพื่อจะออกเบิดมันง่าย
เฉพาะจนได้หนังหย่อน อู้ยอันนี้ใช่กับบ่คักอันนี้ก็ดิตาเมื่อยนำเด้
เนี่ยคือบ้านเรา
เนี่ยจะโหลดได้ในประเภท
คน
อยากเป่าเด้อเฮ้ยอยากยืมเขาเจ้าเป่าเขาจะใช้เป่า
มั่วแล้ว
เป่ากัน อาจารย์เสียวข่าวอ่ะพี่น้องเอ้ยลาคลิปสำนีนะจ้าสบายดีจ้า
ช่วย เบิ่งในนี่ เดี๋ยวนี่ ช่วย